ทุกหลายเด้ ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ ค่ะ100 ใบนะคะ ค่ะมาเรื่อยๆว่าสันบ่ทันครบกันเนาะค่ะ ค่ะ คนกำลังมาก็มี <laughs> ค่ะ ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานเด้อค่ะเด้อ เอามาเอาปูผู้ละใบปูก็ได้คือกันละ6 ล้าน <laughs> เอกก็ไปปูเองนั่น ค่ะโอ้ยเลือกเอาของเจ้าของเดี๋ยวไปเรียกเอากันเด้อของเจ้าของ
นี่ก็เป็นนโยบายของปู่ชีปะขาวปู่ตานะครับเด้อเป็นให้แม่ผู้ครับหยิบสลากกินแบ่ง100 ใบครับให้มาแจก FC ครับเพื่อว่าเพิ่นจะได้มีโชคมีลาภครับเพิ่นจะได้ มาสร้างบุญสร้างกุศลสร้างวัดสร้างว่าช่วยกันนะครับเนาะครับผม ขอให้ FC ทุกๆท่านนะครับเนาะที่ได้ ลอตเตอรี่มื้อนี้ให้ได้รางวัลที่หนึ่งครับผู้ว่ารางวัลใหญ่อยู่ในภายใน100 ใบนะเสียงวัน ครับภายใน100 ใบนะครับเด้อครับ ปูตาว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ภายใน100 ใบครับก็บ่รู้ว่าท่านใดจะได้ครับรางวัลที่หนึ่ง วันนี้อาจจะเป็นปู
ปูได้ไปปู อย่ามาเจ้าปูได้รางวัล
ก็ได้ว่าปูในวันที่หนึ่งเด้อ
แม่ว่ารู้ได้ครับ
แต่ทีนี้ขอปูใส่ให้เราตัว
2 กับ 6 2
รางวัลที่หนึ่งมาอยู่นี่พี่น้อง FC
ค่ะวันนี้ก็สิเป็นการล่ำเนาะค่ะล่ำถวายแล้วก็จังแห่ต้นเงินน้ำกันเด้อค่ะเด้อค่ะ
แม่ทำได้แล้วบ่ครับ ยังมาแม่
ค่ะ ค่ะได้แม่ได้ล่ำน้ำกันก็ได้ค่ะล่ำข้างล่างก็ได้เด้อค่ะเด้อว่าเป็นหยังล่ำร่วมกันได้บุญน้ำกันค่ะ ได้ค่ะ คุณแม่เพิ่นมาสมทบทุนนำนะคะสร้างบุญสร้างกุศลสาธุฮอตมาฮอดว่าสันเดินทางมาแต่ทางไกล <laughs> ค่ะ เข้ามาเลยค่ะ ค่ะมื้อนี้แม่ก็พา FC สายบุญเนาะค่ะของปูเนาะค่ะมาร่วมสร้างร่วมแปลงทางพุทธศาสนาเนาะค่ะทางวัดป่าบ้านมืดหรือว่าฉายาปู่เททองเนาะค่ะที่ ลูกหลานได้มาร่วมกันสร้างเนาะค่ะสิเป็นประตูโค้งเนาะค่ะประตูโค้งกำลังสีเสร็จเนาะค่ะพร้อมทั้งปูสังกระจายบูรณะโบสถ์หอระฆังเนาะค่ะ พร้อมทั้งสร้าง พญานาคเกศเศียรนะคะ ปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่านะคะอ้าวค่ะแม่มาเอารางวัลที่หนึ่งค่ะ <laughs> รางวัลที่หนึ่ง ค่ะ ค่ะ ค่ะสาธุสาธุขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ ค่ะผู้คนเดินทางพึงมากก็มีเนาะค่ะ ค่ะก็คือ ว่อนปูขอหวยนะคะ <laughs> เอามาขอนำกันเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ เอาให้มีโศกมีลาภมีโศกมีหมานสู่ผู้สู่คนลำลำรวยๆนะคะ ด้วยอานิสงส์ส่วนบุญ ที่เฮาได้เฮ็ดได้สร้างนำกันนะคะพร้อมกับสร้างท้าวเวสสุวรรณนะคะเริ่มสร้างแล้วเด้อค่ะเด้อ ในวันที่1 เมษายนค่ะ บัดนี้ก็
ใช่เลยตัวใดใช่ไหมตัวใด
ค่ะลอตเตอรี่แจกหมดแล้วเด้อค่ะเด้อ100 ใบค่ะแจกหมดแล้วค่ะ
พวกหลายเด้ พวกบ่มีเสื้อผ้า พวกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับธูปเทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ปู่บอกแจ้งแจ้งโอ้ยแจ้งแจ้งสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัว ได้นั่งพิง นอเสาหัว
เชิบเชิบ
เอาแกงๆเลยเด้อปูเอา90หรือว่า97โหลดทั้งหมด <laughs> เอาจัดไปเด้อค่ะ90กับ97เด้อค่ะ97หรือว่า097นะคะ
มื้อนี้ลูกมาอธิษฐานมื้อนี้ลูกมาอธิษฐานขอวอนขอวานให้สงสารลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามายึดแน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถอะนะปู่นะขอวันวันทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจอย่างนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อโดนผ่อนบาน ขอวอนท่านเทวดาทุกเรา ขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอให้เจ้าให้นำคุ้มรักษาให้ลูกฟ้าพ้นตะลวกตกตายลูกสิล้ำถวายให้เป็นให้เท่านี้ อันเชิญเทพเทวารวมมิตร เชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตาย เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจ เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสุขหัวรอขอวอนท่านเทวาเจ้า ขอวอนท่านเทวาทุกเหล่าลูกมาขอเถิดเจ้ามาวอนไหวมีแหง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายจน ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสบายอย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงหมดที่พาต่างกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลง
บ่ได้ถือกระตามา บ่ได้ถือกระตามาเก็บอันโกยค่ะ มือถือมาบ่มีเอาอันเหรียญ
เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะ เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกที จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดี จะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีขอให้ได้หายจน ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอทำไว้อย่างดี ต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายขอลมหายใจให้ลูกหลานอีกที ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดี ถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงหมดที่พาต่างกันสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดนั้นให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลูกน้องต่อพระองค์ลง
ค่ะผ่านไปนะคะ เอาก่อนสิแห่ต้นเงินนะคะเอาล่ำจักก่อนล่ำรองหรือทำนองขอนแก่นก่อนจักก่อนก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมนะคะเด้อ แห่ต้นเงินรอบโบสถ์ รอบโบสถ์นะคะ ค่ะ ค่ะ บัดนี้แม่ครู่ก็สิล่ำรองหรือว่าเป็นทำนองขอนแก่นเอาให้เอกกำลังเตรียมแค้นอยู่ค่ะ ค่ะมือนี้เนาะค่ะ ปู่เพิ่นบอกว่ามีมือนี้มือเดียวเด้อค่ะเด้อวันที่29บูชา ท้าวเวสสุวรรณนะคะองค์ละ90 บาท90 องค์นะคะที่แม่ครูได้นำมานะคะ90 บาทเฉพาะมือนี้มือเดียวค่ะค่ะหมดแล้วหมดเลยมี90 องค์เนาะค่ะ แม่ครู่กับศิลำทำนองขอนแก่นนะคะท้าวศรีโคตรพัตตะบอง โอ้ฮอตมาหอดค่ะผู้เพิ่นฮอตมาเลยบ่ได้รางวัลที่หนึ่งนำเพิ่นจะเอาไม่ก็ได้ ค่ะลำตัวอย่างบางตอนเนาะค่ะ ค่ะลำท้าวศรีโคตรพัตตะบองนะคะเป็นประวัติของเพิ่นค่ะ เขียวคมยอพระโสบาย จังแม่นมาเสียดาย เสื้อผ้าเจ้าแนวโน โอ้ยนอพี่บ่ให้คนลอบลู่เห็นหัวว่าพี่ตาย แบกเอาศพมอมอายลงสู่สะเพาสิง ลิงหาแพ้ชาวประมง พี่ใช้เมื่อบาง บ่ต้องการให้ไผหู งูอ่างสา แม้นสิตายมรณะตายบ่เกือกเลือดไว้ไหลน้ำเจ้าล่องนี้ ในคำขึ้นเมื่อนี้ได้ตี 4 นาฬิกา ไปสะเดอวันชายพี่บ่ตายอยู่น้ำนอง ลอยลับของไปน้ำโขง ขั้นไหลลงกับบ้านเก่า โอ้ยน้อพี่ส่วนว่าสร้างของเขาที่เป็นผู้เลี้ยง อย่าเครื่องคอนให้พี่ไป มีสิ่งใดน้องแต่งให้ให้ไหลลองไปน้ำคอง ค้อนตะบองของใช้ผูกใส่กันขันไว้ กับดาบเพชรเล็กไหล ให้ใช้เอาไปพร้อม ของน้องอาอันมีค่า หาบุญมีพระมาขันบ่ไตจังค่อยโค้งมาเอาน้องไปอยู่นะ วิญญาณนางมอบให้ซ้ำบ่ให้อยู่กับนางเขียว ของสิ่งเดียวบ่เอาเลยสิมอบไปกับอาย แค่บ่มีคนพายเอาวิญญาณของน้อง กับหัวใจ มอบให้พี่ ถือว่าเป็นสามีสองวิญญาณมอบไว้นี่เด้อพี่จงรับเอา นางเสียใจพร้อมเจ้าขั้นใจขานยามใด ให้พี่มาเอานางอย่าสู่ลืมเนื้อ แพ้พี่ใช้ไปถึงบ้าน ฝูงดาวโจรจังทนฟังดาวหมูสังกะยาขึ้นดาวสร้างอย่าอวยทาง ทั้งดาวสองพี่น้องกะยาสองมองหา ฝูงดาราดาวเพชรให้เหมือนมนจนสิ้น ตกหอดดินของอายใช้คงแม่น้ำโขงหอดแม่น้ำลำโขง หาย เมื่อนอแปดดาน ไปถึงบ้าน จังคอยสาว จังคอยสาว พี่เอ๋ย ค่ะลำตัวอย่างบางตอนเนาะค่ะท้าวศรีโคตรพัตตะบองนะคะเด้อเอาบัดนี้เตรียมตัวเด้อค่ะ เตรียมตัวแห่ต้นเงินถวายปู่ของเฮาเนาะ ค่ะสำหรับผู้ที่มาที่หลังเนาะค่ะค่ะบ่ท่านได้ยินว่าสันว่าคันปู่แจกลอตเตอรี่100ใบ <laughs> ค่ะ ที่แม่ครู่ได้หยิบได้จับให้ก็คือ มี90 70นะคะมี90มี70พร้อมทั้ง26 29นะคะ26และ29นะคะ มีตกกลับพร้อมเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เพราะว่าแจกไป100ใบนะคะ เอาบัดนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์เนาะค่ะคือล่ำถวายเรียบร้อยบัดนี้ก็ แห่ต้นผ้าป่าเนาะค่ะ เข้าถวายปู่เนาะค่ะ แล้วก็จังมาร่วมยอดเนาะค่ะ ที่ได้สร้างสะสมบุญมากับแม่ครูเนาะค่ะ กำลังสิสร้างท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะ บัดนี้มาแห่นำกัน สงสัยไมค์มันสิไฟหมด
อันเป็นเรื่อง เฮ็ดจังได๋บัด
ตามนี้เนาะ
ฉลองโบสถ์ ฉลองอันนี้ว่าสิบ่เกิดเรื่องตามที่นี้ แล้วมวยเป็นปกติ
อันนี้ 50,000 มันบ่ไป เขียน 200,000
200,000
250,240
240 บาท
200,000
250,240 บาท
สวยเพิ่น
250,240 บาทนะครับพี่น้อง FC ครับผม
50,240 ค่ะ
250,240 บาทนะครับ เด้อ จดเลยเด้อพี่น้อง FC ครับ สาธุ สาธุกันนะครับ
อันนี้พุทธมาอยู่หม่องนั้น ของท้าวเวสสุวรรณน่ะ มาให้เลข 113 ตัว
ผู้นิมิตฝัน ระว่าฝันไว้แต่อยู่แต่
มาอยู่อันฐานของอันท้าวเวสสุวรรณ
โอ้ อยู่ฐานท้าวเวสสุวรรณ
มาได้รถมาขายของออก เขาจะมาได้แก่ของไปเทของเขาอะ
111 เด้อ ตองหนึ่ง ฝัน
ตองหนึ่ง
111
จังสิไปเอาพุทธ ฝันซื่อๆ
ฝันซื่อๆ ฝัน ปูฝันๆ
ฝันซื่อ
มันฝัน
มันเวสสุวรรณเป็นหนึ่งอยู่แล้ว มัน
อยู่ฐานของท้าวเวสสุวรรณ ปูว่า
ฝันซื่อๆ ก็ไปซื้อ
อันนี้ยูทูบของอะไร ชื่ออะไร
นัชชา พาโชคค่ะ
ฮะ
นัชชา พาโชค
ใช่เดียวกันไหม มีไม่มี จะได้เข้าไปดู ของนี่มีแล้ว ของยิ้มมีอยู่
ยูทูบตรงนี้
รักนา
เออกลับมากองงูขึ้นเป้ามาแบบ
สาธุสาธุปู
ปูตามาลูกมา
รักนา
มีมอนมีมอนปูคือผักขาวปูตาขออนุญาตบาทข้ามพร้อมทั้งท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณโน สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณแห่งนี้อีร่างราว่า ขออนุญาตเด้อปูแล้ว ขอหากทานพระอ่อนให้โชคให้ราบให้โชคให้มาลูกร้านบ้านเมือง ให้ก็ชุ่มกึ่งเดิงได้ค่ะเพื่อมกันค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ ท้าวเวสสุวรรณพร้อมทั้งพญานาคเกศเสียนทององค์เนาะ
ครับผม
ทำไม่เสร็จขึ้น พอได้รับแบบ อามือนี่ รู้จักไหม บ้าประทานพรแบบนั้น
ครับผม
ท้าวเวสสุวรรณนำมา90พระองค์
ครับ
90พระองค์จำไว้นะ90พระองค์ รู้จักไหมบูชาองค์ละเท่าไหร่
องค์ละเท่าไหร่
รู้จักไหม
บ่รู้จักครับปู
ไม่รู้อีกเหรอหรือไม่รู้อีกเหรอหรือัทำไมถึงไม่รู้
คร บ
ถ้าไม่รู้พ่อจะบอก
สาธุสาธุปู
ท้าวเวสสุวรรณรุ่นประทานพรโชคลาภนำมา90พระองค์
ครับ
บูชาองค์ละ99 บาท
เก้า
99 บาทแค่นั้น เฉพาะวันนี้นะ99 บาท
สาธุสาธุ
องค์ละ 99 บาท อาบาทนี่อีนั่งหนักหน่อยเอาไปผู้ร้ายคือบูชาองค์ละ99มา90พระองค์ท้าวเวสสุวรรณ90พระองค์ บูชาองค์ละ99 บาท
ปูหยิบให้ยิ้มหยิบให้ยิ้มนะปู
99บาท มาหรือมา กิ๊บให้กิมแล้วพอไม่จังไม่มนขัง
ครับ
มนขังรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเอาไปรุ่น90นะรุ่น90รุ่น90นะ
ครับ
รุ่น90นะลูกนะ
สามองค์
เอากี่องค์ลูก
สามองค์
เอาสองพระองค์แบบหนึ่งได้ อันนี้สอง
รุ่น90นะครับเด้อ
สามให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่มาด้วยบารมีองค์ปู่ที่พระขาวปู่ตาน้องฟ้า เอา อันนี้ยิ้ม อันนี้เฮงเฮงรวยรวยเอาไปอันนี้เขาอีนางแตงโมเอาไป โชคโชค ของอีนางขาเหี้ยนเอา อีนางขาเหี้ยน
สามจ้า
แล้วก็ ช่างเฉย97
ช่างเฉย97เอาไปโอ้ช่างเฉย97นะครับเนาะ
ของใครอีกไป
ช่างเฉยสายา97เด้อ
FC ปู FC
ลูกเอาไปลูกมีโชคมีราบมีโชคมีหมาเจริญเจริญนะลูกนะเฮงรวยรวย อ้าว องค์นี้เป็นหยังคือมี90องค์นี้มี90วะ องค์นี้มี90นะก่อน
จ้าปู
เอาไปเลย90 90
อันนี้ของลูก
ของ FC ด้วยเหรอลูกว้าวเอาไปลูก โชคโชคไม้ไม้รำรำรวยรวยเฮงเฮงนะลูกนะ ของอีนางนาคนะเดี๋ยวคนหาเขาเลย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  มีบ้างอ้าวว่ามันบ่ไม่เขาเลยเขาเลย
ปูของบอกเจ๊เอกนะปู
อันนี้ของอีนางนาคนะท้ององค์เอาไป ของบักเสียเอกเขาเลยกันเห็นว่าบักเสียเอก เนี่ยของบักเสียเอกเอาไป
จ้าปู
ของอีนางนัชชาขาแหล่ไปไหน
ครับถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับ
อยู่นี่จ้ะปู
อีนางนัชชาขาแหล่
เด้อ
จ้า
เอามาทะลุที่99
ตำกล้องอยู่
อีนางนัชชาขาแหล่99นะลูกนะ ของใครอีก
ของคุณยายข้างหลังปู
ของ
เข้าไปเลย
น้ององค์เหรอ
จ้า
เขาอยากฟังองค์
แม่แต่ว่า
90 9รุ่น 9
หมดแล้วหมดเลยพี่น้อง FC ครับ
รุ่นไปท่านพ่อโชคราหาหมดไปเหมือนยักษ์เหมือนกัน
ยัง
ยังไม่หมดมาเอาเลยลูกนะ
ใช่
ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่มาทุกใจบูชาท้าวเวสสุวรรณรุ่น9090รุ่น90วันนี้ให้มีโชคมีราบมีโชคมีไม้เฮงเฮงและรวยรวยของลอตเตอรี่ว่ะ
ลอตเตอรี่ สององค์จ้ะปู
จ้าสององค์ปู
ลอตเตอรี่สององค์ว่ะเอาไปลูกเอาไป90 90รุ่น 90นะลูกนะ
จ้า อีกองค์หนึ่งค่ะปู
อันนี้ขอโทษด้วยครับเด้อปูเพิ่นให้
FC ค่ะ
FC สององค์
บูชาแต่ FC เพิ่นมาร่วมงานนะครับเด้ออันนี้เป็น
FC อ้าวอันนี้หนึ่งองค์ไปก่อน
กลยุทธ์ของปูครับ
FC สององค์
ขอโทษ
อันนี้สององค์ไปลูกไป
ครับ
ลูกมาแต่หนองคายโพนพิสัยจ้าปู
อ๋อมาตั้งว่าไก่
ขอบูชาสององค์ค่ะ
ถึงรำน้ำพงองค์พระยานาคอนันตนาคราชทุกโกสนาคราชทุกหมู่หลังนะลูกนะ
คิดฮอดอยากมา
อันนี้ของแม่ก็มีอันของเรา
หมดจัง
จ้า
ยังจะปู
เอาไป
จ้า ตั้งใจมาหาปู่ขอโชคปู่จ้า
เอาให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมานโชคสูงโชคความรำรำด้วยด้วยอ่ะ
พระเอกของเจ้า
หนู
จับให้มันได้ทุกคน
เอาใน
อันนั้นยังไป
จับให้มันได้ทุกคนรุ่น90 90นะ
รุ่น90
รุ่น90ผมจับว่ะ
รุ่น90จะไปซื้อ90
หมดยัง
นั่งเวทบรูเรียงปู
มันไม่รู้เรื่องนะมันหัวหงอก มันเลยไม่รู้เรื่องอะไร
ปูมีมาอีกค่ะสององค์
สององค์เหรอลูกลอตเตอรี่เอามาด่วนเอามาด่วนวันนี้ลอตเตอรี่พ่อแก่ปีนะคนละ90 90ลอตเตอรี่เอาไปสององค์
เอาไว้แล้วเด้อ
ยังไม่หมดนะปู่
ถามว่าข่าวเวอร์ทุวัน ขังหมดขังหมด
ทั้งเบิด
ได้ครับผมจอง
เอา
หมดแล้วเด้อผู้ใดจะเอา
ผมขอมา
เข้ามาเลยเข้ามาเลย
คุณเอาบ่ครับ
062483
เอานางลอตเตอรี่มาแล้วเหรอเอาจังนี้ลอตเตอรี่มาเรียกกันมา
มาแลกกันนะ
มา
เอาลอตเตอรี่มาแลกกัน
เอา90มาเลยมา
เดี๋ยวอะไรนะเนาะ
90หนูหมดแล้วค่ะ
เอา99
ยื่นบูซ่าครับกันเดี๋ยว
โอเคไหม
โอเคค่ะ
เอา99มา
ปูบอกเลขแล้วเก้าเก้า
เท่าไรก็นั่นดับปันยึดตีไปก่อน
เอาไว้
เอาไว้เอาไว้ น้ำมือปู
อันนี้ของลอตเตอรี่99นะ
ให้ปูหยิบเอาก็ได้
จำได้เหรอ
ปูหยิบเอาได้ประจ่าเพิ่นเอาไปแล้วจ้าเก่า
เอาอีกแล้ว เอา จะว่าได้ของเหรอ
ยังไม่ได้
ให้
แต่ว่าหนูจ่ายเงินไปแล้ว200
อันนี้ปูหยิบให้เรา
ว้าคือหลายๆเถอะ มาหลายๆเถอะ นี่แหละเอาอย่างนี้แหละ เอาไปเก็บเอาไปเก็บ
08เอา
ใครอยากได้ก็
ถ่ายผมครับถ่ายทั้งนอกครับถ่ายผมถ่ายทั้งนอกครับ
อันเรื่อง200
ปูหยิบลอตเตอรี่08นะคะ
เอาไปได้แค่นี้แหละ
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เอาทำมาข่าวเวททุกท่านประทานพ่อถูกหลับให้ลูกร้านไม่ถูกไม่หลับไม่ถูกไม่หวานพ่อให้ไปแล้ว90 90นะลูกนะ ข่าวเวททุกวันรับรู้แล้วลูกเด้อว่าลูกร้านคือได้มือบุญมาห่วมถามท่านผู้ชายศาสนา พุทธนบอกโกสาราด้วยอามิสงส์ของเองร่างหลังแม่ครูของหวม ได้ร่วมสร้างท้าวเวสสุวรรณแดงสวรรค์แดงนรกแห่งสถานที่แห่งนี้
ลอตเตอรี่ที่
สร้างรับข่าวเวสสุวรรณประทานพ่อ
08นะคะ
ลอตเตอรี่ปู408
ลอตเตอรี่ที่ปูเพิ่นดึง408ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณประทานพรโชคลาภ เอาช้อนโตกับแรงอีร่างว่าขออะไรว่าค่ะ พร้อมกับปู่อนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่า เอา90 90 90
90นั่นบ่
90นะครับพี่น้อง
เอา90 90ว่างั้น
ครับ90
ท้าวเวสสุวรรณ90รุ่ง90แล้วนะ
ครับผม
ส่วนองค์พญานาคอนันตนาคราชสุโกธนาคราชทุกหมู่เหล่าก็อ้วมอวยพรให้มา940 940
940นะครับพี่น้อง
940
เอาได้แค่นั้น
สาธุ
940บ่ครับ
ได้แค่นั้นได้แค่นี้นะลูกนะ
ครับ
เอาแต่เริ่มขอให้ลูกนะมาตั้งไหน
นิมนต์ฉันนำเปล่าปู
อ้าคือเปล่าพวกเปล่า เครื่องบินมาหับบอก
เครื่องบินมาครับเหรอปู
เครื่องบินพ่อจองใบเราได้ร่ำหนึ่งเบอร์97 97จองไว้แล้ว
เบอร์97นะครับ
ทำพ่อเราฝากไว้ขันจะเขาไปก็จอด่วน
จอด่วน
เดี๋ยวพ่อไปมาเขาก่อน
ครับผม
หมายเลขของจักว่าเรื่องเก้าเก็บเลย
ครับผม
เสียงเครื่องมากว่ะ จองไว้ให้ลูกหลานต่างประเทศแล้วนะ
ครับผม
ลูกหลานต่างประเทศ เครื่องบิน เบอร์97 97ต่าง
ต่างประเทศนะคะ
ต่าง
97ค่ะ
บ่
โอ้มือแรงเนาะปูเนาะ
พวกมายิ้มเขาจะโอ้เขาจะเข้าใจ มาคือโอ้โดน เพิ่งจะคิดได้เด้อพอ
ครับ
ก็ยังว่าต่างประเทศจังคือเครื่องบิน
ครับ
ทุกวันพ่อไม่ถึงว่าถึงจะคือ
เก้ามีหกบ่ปูหกบ่มัน มีหกบ่ปูมันนี่
ไม่มีหก
นานไม่มีหกว่าสั่น
กินเนี้ยบ่ไม่มีหก ไม่มีหกสำหรับวันนี้ เครื่องบินเขาจอดรออยู่แล้ว เบอร์97 97มาลูกนะ อ้าว ให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมีโชคมีมาทุกผู้ทุกคนรำรำรวยขอให้ถูกหวยทุกทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญ